อดัมฟาร์มกวางสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทั้งที่อยู่ในต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ FC ทั่วโลก เมื่อเข้ามารับชมแล้วรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ว่าคลิปนี้พามาชมกวางกินไผ่นะคะ กินทางโน้นกินหญ้าจ้ะ หญ้าไหนนะ ให้รอบเดียวค่ะพี่น้อง ให้รอบเดียวค่ะของอดัมฟาร์มนะคะ รอบเช้ารอบเดียวนะคะ เว้นแต่วันไหนมีธุระนะคะ ถ้าไม่มีธุระอะไรปกติเราก็ให้รอบเช้ารอบเดียวจ้า อย่างนี้เลย กินแบบแซ่บๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนท่านที่ยังรอเขาอินดี้สลัดนะคะ เม็ดมะระเต็มสวยงาม รูปหล่อ แต่ปีนี้ไม่รู้จะสลัดไหมจ้า ไม่มีวี่แวว <laughs> ปีที่แล้วสลัด 12 พฤษภาคมนะคะ เพื่อนที่เขาเคยสลัดพร้อมกันเขาจนสลัดแล้วจ้า อินดี้ยังนะคะ อินดี้ยังเหนียวอยู่นะคะ 19 สิงหา 68 อินดี้ยังเขายังไม่สลัดเลยนะคะ เหนียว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 มากนะคะ จะชมทางนี้ดีกว่านะคะ ให้ชมหลายๆด้านนะ ให้ชมหลายๆด้าน เฮ็ดปุ๋ยเราบ่เอาไปใส่พี่น้องมึงเนี่ยค่ะ ปุ๋ยขี้กวาง เปื่อยเบิด ลุงโอนเราบ่เอาไปใส่ต้นไม้ เอาไปใส่อยู่แต่ว่ามันเหลือจ้ะ เหลือใส่บ่ทันเปื่อยเบิด จ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋เลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ พามาชมกวางกินไผ่กวางกินหญ้าสุขภาพแข็งแรงดีทุกตัวนะคะมื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะพื้นก็เลยสิแห้งๆแล้วค่ะพี่น้อง พื้นก็เลยสิแห้งๆแล้ว ย่องมาถ่ายรูปเด็กสองตัวนี้